I N N Dara News
แคมเปญ Chic to Share เนี่ยนะครับก็ มีขึ้นเพื่อที่จะระดมทุนให้ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่ง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์เนี่ยทรงเป็นองค์ประธานนะครับ เพื่อที่จะระดมทุนไปช่วยผู้ป่วยยากไร้นะครับแล้วก็ซื้อครุภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่งพระองค์ทรงเป็นองค์ประธานนะครับก็เลยมีการที่คิดจะเริ่มระดมทุนขึ้นโดยที่เอาไก่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์เนื่องจากว่าท่านประสูติปีไก่นะครับแล้วก็สีส้มคือสีวันประสูติของพระองค์ท่านครับรายได้เนี่ยนะครับก็จะช่วยผู้ป่วย มะเร็งเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นผู้ป่วยของเราในตอนนี้นะครับแต่ก็จะมีผู้ป่วยทั่วไปที่เป็นผู้ป่วยยากไร้ซึ่งเป็นพระปณิธานของพระองค์ท่านที่จะช่วยผู้ป่วย ยากไร้หรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้เนี่ยนะครับให้ได้รับการรักษาดีที่สุดนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็นเป็นพระประสงค์พระปณิธานของพระองค์ท่านนะครับก็จะจัดไปเรื่อยๆนะครับเพราะปีเดือนนี้เป็นเดือนประสูติของพระองค์ท่านนะครับก็เป็นของที่ได้จากศิลปินจิตอาสานะครับครูโตช่วยช่วยช่วยทำขึ้นแล้วก็จะทำไปตลอดจนกว่าของจะหมดอะนะครับ
ก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ดีใจเพราะผมเชื่อว่าในยุคปัจจุบันนี้ปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็นปัญหาของของมนุษย์เราเป็นอันดับแรกๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็โดยเฉพาะโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่คนไทยเราเป็นเป็นเยอะมากๆนะครับแล้วก็การที่ได้มาร่วมโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่บริจาคให้กับมูลนิธิใช่ไหมครับซึ่งผมเชื่อว่ามีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะช่วยเหลือผู้ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะยังหาแหล่งที่ อยากบริจาคและและเงินมือผู้ป่วยได้ไม่ไม่ไม่เต็มที่นะเพราะฉะนั้นในโครงการนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คนไทยเราทุกๆคนสามารถร่วมน้ำใจกันในการบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือมี ของที่ระลึกใช่ไหมครับที่สวยงามหลายๆชิ้นเลยนะครับซึ่งก็เหมาะกับการที่ใครอยากจะร่วมบุญแล้วก็เก็บสะสมของที่ระลึกด้วยครับ
ก็อย่างที่ทราบนะครับอยากให้พวกเราทุกคนนะครับคนไทยเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจอยู่แล้วนะครับจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคที่เราเห็นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินส่วนที่ได้มาในส่วนนี้เนี่ยก็จะไปช่วยผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มาร่วมบริจาคก็จะได้รับของที่ระลึกไปนะครับการบริจาคที่มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์นี่ก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้นะครับสำหรับคนที่เป็น ห้างร้านค้าหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยหักได้สองเท่านะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมบริจาคด้วยครับ
I N N Dara News.